สวัสดีครับแฟนๆ NEWSPLUS นะครับผมก็เป็นตัวแทนจากฮักหลายมายเลดี้นะครับผมยูโรยศวัตรครับ
สวัสดีค่ะ My Lady พระพารมิดาจ้า
ครับเรื่องนี้ผมก็รับบทเป็นปีส่วนคุณ
รับบทเป็นละลินหรือว่าสวยนั่นเอง
และหนูอะ
เป็น
รับบทเป็นเลดี้ค่ะ น้องเลดี้นะครับในเรื่องนะครับ
<laughs> เป็นหมูจริงๆนะคะ เป็นหมูจริง
ใช่จริงๆที่เลี้ยงอยู่ที่
เป็นตัวแทนของน้องเลดี้
ๆ เป็นตัวแทนตัวแทน
ตัวแทน น้องมาไม่ได้
อืม
ถ้ามาเดี๋ยวเสียงจะกวนนะฮะ
อ่าจังขอ
อ่ะพูดถึงตัวยูโรหน่อยค่ะกับเรื่องนี้เป็นยังไงเอ่ย
ครับเรื่องนี้ก็รับบทเป็นปีครับปีก็เป็นหนุ่มอีสานเป็นเจ้าของไร่ครับผมเป็น เขาเรียกว่าเป็นคนเซอร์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 ไว้หนวดไว้เคราผมยาวอย่างเงี้ยเป็นคนตั้งใจทำงานจนไม่มีเวลาตัดผมเลยอะไรเงี้ยเป็นคนรักลูกน้องเป็นคนรักพรรคพวกหรือว่ารัก คนที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันอะไรเงี้ยเป็นคนรักเพื่อนฝูงใช่ครับ
แล้วก็น้องพายนะคะ
ของพายก็จะเป็นบุคลิกเหว่งวีนนิดนึงเป็นคนหนูจบนอกเอาแต่ใจไม่ฟังใครไม่ฟังพ่อแม่ค่ะก็ฟังแต่ตัวเองจนมีโอกาสได้พลิกตัวเองมาเจอพระเอกแล้วก็มาอยู่ในไร่ทำให้นิสัยหลายๆอย่างเปลี่ยนไปแล้วก็มีฮามฮาโบ๊ะบะโบ๊ะบะเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันค่ะ
กับเรื่องนี้ความฮามันจะขนาดไหนคะดูจาก teaser อะไรอุ้ย ดูแบบ
เล่นเองก็ขำเองเยอะอยู่เด้อ
ก็มีค่อนข้างเยอะครับสำหรับละครเรื่องนี้นะครับก็เป็นละครสบายๆเบาสมองในการเสาร์อาทิตย์ว่างๆนี่แล้วก็เรื่องแต่ว่าเบาสมองแต่สนุก
อืม
สนุกแต่ก็ไม่ได้ตลกตลกจ๋าอะไรไม่ได้เป็นขนาดนั้นครับแต่ก็มีเนื้อเรื่องมีเรื่องราวที่ไปต่อแต่ว่ายังเขาเรียกว่าแทรกแทรกแล้วกันแทรกความฮาเข้ามาบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ คือมัน มันมีเนื้อเรื่อง ใช่ใช่ค่ะก็เป็นละครที่เขาเรียกว่าอะไรดูกันได้ทั้งครอบครัว happy อ่ะเปิดกันดูครบเลยลูกหลานเล็กๆดังคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
อ่าถ้ามีหมูก็ชวนหมูมาดูได้เออจะได้เห็นเพื่อนเขาในละคร
เออใช่ และ happy
<laughs>
<laughs> ก็เป็นเรื่องละครอีกเรื่องหนึ่งที่เหมือนกับว่าแบบ คนดูน่าจะชอบนะคนไทยน่าจะชอบกันเป็นรักๆเถียงๆอะไรหยอกๆกันอย่างเงี้ย
งอแงแม่งอนอะไรไป
น่ารักค่ะแต่มันไม่ได้นั่งไม่ได้งี่เง่าไม่ใช่ไร้เหตุผลนะคะคือทุกอย่างมีเหตุและผล
อืม
ก็รับรองว่าคนดูน่าจะชอบแน่นอนค่ะ
การร่วมงานกันเป็นยังไงคะพอมาร่วมงานกัน
ดีค่ะพันร่วมงานกับยูโรเป็นครั้งแรกแต่ก็เคยเจอกันมาตามช่องอยู่แล้วค่ะ
อ่ะถือเองด้วยเออ <laughs> เออ
<laughs> ก็ คือเขาเป็นคนน่ารักค่ะก็มีการทักทายกันมาตั้งแต่ก่อนที่จะเริ่มงานด้วยซ้ำก็แบบเขาก็มาทักว่าเออพอเขารู้ได้จะได้ร่วมงานกับเราเขาก็จะเออพายฝากตัวด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออเขา nice จังแล้วบวกกับแม่มาเจอเขาจริงๆเขาก็เออ nice nice กว่าที่คิดเยอะมากๆเลยค่ะก็ดีค่ะเขาเข้ากันได้ง่ายไม่แทบไม่มีอะไรที่ต้องปรับจูนกันเลยค่ะก็คือโบ๊ะบะโบ๊ะบะดีและดีด้วยค่ะได้เรียนรู้จังหวะกับเขาถึงจังหวะโบ๊ะบะของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ยูโรล่ะคะมาร่วมงานพระพายก็ครั้งแรก
ครับครั้งแรกครับ
คิดเหมือนที่คิดไว้ไหมคะว่าเขาเป็นคนแบบไหน
แน่นอนค่ะ perfect เลิศเลอที่หนึ่ง
อ่าไปพูดเองเลย
นะ
<laughs> ดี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 มากๆเลยครับที่มีโอกาสได้มา เจอประสบการณ์ใหม่ๆกับพระพายนะครับเป็นประสบการณ์ที่ดี
ประสบการณ์ใหม่
ประสบการณ์ที่ดีประสบการณ์ในละครที่มาร่วมทำงานกันไง
ใช้คำว่าประสบการณ์ใหม่
ๆอืม
การทำงานก็เหมือนเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆที่เราได้เจอเขาแล้วก็ได้ร่วมงานกับเขามันก็เป็นการพัฒนาตัวเองในส่วนของเรื่องส่วนตัวเขาก็เป็นคนที่น่ารักบุคลิกเขาเป็นคนน่ารักอยู่แล้วเป็นคนเฮฮาตลกก๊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 กอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราทำงานง่ายสบายแล้วก็เข้าถึงง่ายด้วย
ไม่เหมือนที่เราคิดไว้ไหมคะก่อนจะร่วมงาน
เหมือนครับก็เราเคยได้ยินมาบ้างครับเขาจะ
ๆหรอ
<laughs> อะไรเงี้ยเขาเป็นคนตลก
เห็นเราก็เมาเขาว่าเขาชอบแบบพูดแบบปล่อยมุกตลอดเวลา
ใช่ ใช่ไม่ได้ปล่อยมุกหรอกแต่ว่าชอบตลกพูดอะไรไปก็ขำอะไรเงี้ยเออก็น่ารักไปอีกน่ารักไปอีกแบบครับใช่
น่ารำคาญมีอยู่สองอย่างคุณผู้ชมมันมีอยู่สองอย่างเส้นบางๆกั้นเอาไว้
<laughs>
ร่วมงานกันง่ายเลยเรื่องนี้
ง่ายแล้วก็เข้ากันได้ดีแหละด้วยบทมันพาไปแล้วแบบเราสองคนก็ช่วยกันเป็นตัวละครตัวนั้นได้ดี
ใช่
แล้วร่วมงานกับน้องหมูเป็นไงคะน้องเลดี้
มากๆครับ หมูดื้อนิดหน่อยครับ
โตโตไปแล้วค่ะ
ไม่ค่อยอยู่ตรง mark บอกให้ยืนตรงนี้ก็วิ่งไปนู่นบอกให้ยืนตรงนู้นก็วิ่งมานี่
อืมอารมณ์นั้น
ถือว่าเป็นสีสันใหม่เนาะเรื่องนี้
เป็นสีสันใหม่ครับถ่ายช้าก็เพราะมัน <laughs> โอ้
ใช่ เออ ใช
แอบแค้นนะเนี่ยแอบแค้น
่
บอกให้ยืนเฉยๆก็วิ่งอยู่นั่นแหละไอ้เราก็ยืนตากแดดไปสิต้องมารอมันเนี่ย <laughs> ล้อเล่นหมูมันฟังไม่รู้เรื่องเออแต่ว่าเราก็อยากให้มีความน่ารักในซีนนั้นมีน้องหมูมีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยต้องเข้าใจมันแล้วก็ต้องอยู่กับมันให้ได้
<laughs> อืม
ครับ
อย่างในตัวเนื้อเรื่องนอกจากมีความแบบเฮฮาแล้วไม่ได้มีความอย่างอื่นอีกไหมคะแบบ
ค่อนข้างเยอะครับเรื่องราวค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
เรื่องครบรสครบรสเลย
ก็มีทุกอารมณ์อ่ะมีทุกอารมณ์หลายๆคนอย่าคิดว่าแบบมันจะมีแค่ความฮาเฉยเลยไม่ดูอย่างเงี้ยผมรู้ว่ามีเรื่องราวที่ทำให้ทุกคนอยากติดตามในแต่ละตอนในแต่ละตอนซึ่งมันสนุกมากจริงๆก็อยากให้มาดูว่า มันคือความรู้สึกของคนเรามีกี่อารมณ์อะเรื่องนี้จะสามารถถ่ายทอดให้คุณได้ทุกอารมณ์เลย
อื
อืม
ม
ครับ
แต่ความจิ้นอะไรอย่างงี้จะได้ไหมคะ
มีเหมือนกันครับครับอารมณ์ชีวิตจริง
ของคู่เรา
อืมเรื่องความจิ้นต้องยกหน้าที่นี้ให้เป็นคนดูตัดสินเนาะ
มันมีความจริงเรื่องนี้ก็มีอยู่แล้ว อืมใช่
ก็อย่าลืมติดตามมันก็เป็นหน่วยตัดสินให้พวกเราด้วยนะคะว่าจิ้นไม่จิ้น 20:30 นนะคะ กด 35 นะคะ ช่อง 7HD นะคะ ก็จะได้มาเจอกับพวกเราและน้องเลดี้นะคะ สนุกครบทุกรสแน่นอน แล้วก็เป็นละครที่แบบ น่ารักอ่ะก็เชื่อว่าจะเป็นอีกละครหนึ่งที่คุณผู้ชมจะจดจำไปตลอดชีวิตเลยอ่ะ
เออฝากด้วยครับฮักหลายมายเลดี้ครับ
ค่ะ
สนุกแน่นอนครับมีความสุขคุณเปิดเสาร์อาทิตย์ดูละครฮักหลายมายเลดี้คุณจะมีแต่ความสุขครับผมคุณจะได้รับความสุขแบบเต็มที่เลยครับฝากด้วยครับฮักหลายมายเลดี้ครับ
ค่ะ